นี่ กรีดมีดเดียวเด้อค่ะนี่ เกือบเต็ม เลยเคิ่งมาแน่ นี่คือน้ำยางมีดเดียว ของเช้านี้ ยางต้นนี้เริ่มกรีดตี 5 16 นาทีค่ะ มาเบิ่งการไหลของน้ำยางกะยังย้อยโปกๆ คือเก่าพี่น้อง เดี๋ยวนี้ 6 โมง 11 นาที กาใส่สักประมาณชั่วโมงหนึ่ง 11 กับ 16 ก็สิประมาณชั่วโมงหนึ่งซะไป น้ำยางยังไหลย้อยปอกๆ อยู่พี่น้อง เคิ่งถ้วย ช่วงระยะชั่วโมงหนึ่ง ได้เคิ่งถ้วย แต่ว่าก็ยังสิรอไปอีกประมาณ 7 โมง คาดว่ามันสิได้หลายส่ำใด ก็สิมาเบิ่งอีกทีหนึ่งช่วงหยอดน้ำกรด อันนี้ยายแหววพาพี่น้องมาสังเกตการณ์เบิ่งน้ำยางไหล จากตี 5 16 นาที มาฮอด 6 โมง 11 นาที ก็ยังย้อยปอกๆ อยู่คือเก่าค่ะ ต้นยางถ้ามันสมบูรณ์มันก็จะเป็นลักษณะนี้ล่ะค่ะพี่น้อง ถ้าต้นใดสมบูรณ์น้ำมันก็ออกดี คันต้นใดมันบ่สมบูรณ์มันตายหนึ่ง มันก็สิบ่มีน้ำสิมาไหล มื้อนี้คลิปนี้ยายแหววก็พาพี่น้องมารับชมการไหลของน้ำยางว่ามันไหลได้ดีส่ำใด จากชั่วโมงหนึ่งสิได้หลายปานใด น้ำยางมันสิไหลได้หลายปานใดค่ะ อันนี้คือการสังเกตการณ์น้ำยางที่ต้นยางมันสมบูรณ์ มันก็สิออกประมาณนี้ค่ะ ถ้าเฮาดูแลรักษาบำรุงได้ ยางสมบูรณ์ บ่เป็นโรค บ่มีปัญหา มันก็สิเป็นจั่งซี้ล่ะค่ะ บาดนี้ยายแหว๋วก็สิรอช่วงหยอดน้ำกรดเด้บาดนี้ค่ะพี่น้อง เดี๋ยวนี้เวลาเช้ามื้อนี้หลังจากที่สังเกตเบิ่งแต่เช้ามา เดี๋ยวนี้เวลาได้ 7 โมง 22 นาทีค่ะ เพิ่นกะหยุดไหลพอดีค่ะพี่น้อง หลังจากที่กรีดตั้งแต่ 5 โมง ตี 5 16 นาที กรีดมาตี 5 16 นาที เดี๋ยวนี้ 7 โมง 22 ก็เริ่มหยุดแล้ว ดนๆ ก็จั่งไหล นี่แหละค่ะพี่น้อง มีดเดียวเด้นี่ น้ำยางอยู่ในถ้วยนี่ กรีดมีดเดียวเด้อค่ะนี่ เกือบเต็ม เลยเคิ่งมาแน่ นี่คือน้ำยางมีดเดียวของเช้านี้ คลิปนี้กะมาสังเกตการไหลของน้ำยางของต้นยางที่สมบูรณ์ ให้พี่น้องได้รับชม โอเคเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ